ครับผมพี่ต๋อง
บัตรอะไรครับ
อ่ะไอ
นี่ครับ
มาส่งเขาขับไมคโครที่อ่อนนุช
ให้ดูได้นะครับ
ครับครับ
ให้ดูให้ดูเฉยๆ ผมไม่ให้นะครับ
ครับครับครับอ๋อไปไปส่งคืนด้วยนะ
ไม่ไม่มันถือแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่ เอาไปไม่ได้นะ
เออบ่ต้องอันนี้เขาน่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงตำรวจเรียกแป๊บแป๊บแป๊บ
ยึดยึดบัตรไม่ได้นะ
เออเขาเขียนใบสั่งมั่ง
อ่า อ๋อ
แล้วทำไมต้องดูบัตรผมด้วย
เอาให้เขาดูเฉยๆน่ะ
ผมคนไทย
ครับผม อ่าหกล้อครับ ผมไม่ได้บรรทุกนะ
มาทำงานครับ
ครับ ไม่ได้บรรทุกครับ มาส่งเขาทำงานเนี่ย
ไม่ได้บรรทุก
มันไม่มีรถ
มาส่ง
ตอนนี้ยังเวลาห้ามอยู่
ครับ รู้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 อยู่
เข้าใจไหม
ครับครับอ่าแต่ไม่ไม่ตั้งกลวยเหรออ่ะใช่ไหม
ไม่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 
อ่าใช่เหรออ๋อ
ไม่ไม่
อ่ามันตรวจขันวินัยจราจรเหรอครับ
มัน
หรือว่าอะไร
เข้าใจไหมหนุ่มนะนี่เวลาห้ามอยู่ไม่จะไปตั้งกลัวความผิดไปถึงหน้า
ดูสิ
เวลาห้าม
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจเวลาห้ามไหมคุณพี่เวลาเวลาห้ามคุณวิ่งมาไม่ใช่ไปจะต้องตั้งกลวย
ครับครับครับผมรู้รู้รู้ ครับรู้อยู่รู้อยู่
เออ ไม่ใช่ตั้งด่าน
อ่า ครับผมครับผม
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไอ้มามาส่งเขาขับมาโครข้างหน้านี่แหละซอยอะไรนะสี่สิบแปดเลย
เออ
ไม่ไม่ได้บรรทุก
แต่ว่าเก้าโมงค่อยออกนะ
ครับ
อันนี้อย่ามาทำอีกมัน
ครับครับโอเคครับ
เวลาห้ามเขาจะไปแจ้งอ้าวตำรวจไม่จับ
ครับครับ
เพราะเรารถใหญ่ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
อ่าขอบคุณครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
เออไป
ครับครับ
อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอ